ประวัติท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย พูดไปหลายครั้งแล้วทุกครั้งที่พูดถึงท่านผู้ว่าผมก็จะชื่นชมว่าเออท่านเรียนสูงเรียนเก่งแล้วก็เป็นนักคิดมีภาคปฏิบัติประกอบอาชีพจากองค์กรภาค เศรษฐกิจการเงินของโลกนะ World Bank มั่งบริษัท Business บริษัท McKinsey and Company ที่นิวยอร์กด้วยแล้วก็กลับมาทำงานกระทรวงการคลังประสบการณ์สูงนะตลาดหลักทรัพย์ก็เคยทำ แล้วการศึกษาก็ที่สุดแล้วนะครับนะ บี เอ Economic จาก Wharton จาก Swarthmore College นะครับด้วย เรียกว่าเกียรตินิยมสูงสุด ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาษาละตินก็คือ summa cum laude นะครับ laude หรือลอย laude นะครับก็คือว่าเป็นที่ชื่นชมระดับสูงสุด summa ครับ ถ้าหากว่าระดับมันจะมีระดับธรรมดาแล้วก็ระดับกลางนะครับ ก็ ถ้าเป็น highest นี่น่าจะเป็น summa นะครับ แล้วก็ปริญญาโทปริญญาเอกก็ Yale University สาขาเศรษฐศาสตร์หมดเพราะฉะนั้นคุณภาพทางการศึกษาสูงประสบการณ์ทำงานก็สูงไม่เห็นจะต้องไปต่อว่าอะไรกันนะครับรัฐมนตรีพิชัยนฤภัทรพันธ์กระทรวงพาณิชย์ซึ่งท่านอายุวันนี้ปรับแล้วนะครับบนจอ อายุหกสิบสามไม่ใช่เจ็ดสิบห้ายังหนุ่มอยู่นะครับพอฟัดพอเหวี่ยงกับท่านผู้ว่าแต่ท่านผู้ว่าคงไม่ฟัดด้วยนะครับเพราะว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องคุยกันอย่างนุ่มนวลนะเป็นอิสระก็จริงอยู่แต่รัฐบาลก็ลุยได้นะครับ ท่านผู้ว่าอายุห้าสิบเก้านะครับคุณพิชัยอายุ พิชัยนฤภัทรพันธ์กระทรวงพาณิชย์อายุหกสิบสามรัฐมนตรีตัวจริงที่เราพาดพิงถึงเพราะเข้าไปพาดพิงผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยของผม <laughs> ก็คือคุณพิชัยนฤภัทรพันธ์ตกลง คุณพิชัยยังหนุ่มอยู่นะครับยังต่อสู้ฟาดฟันทางการเมืองกันไปได้อีก ยาวเลยอายุแค่หกสิบสาม ยี่สิบปีก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่า จะรอดหรือไม่รอด ความเห็นสาธารณะในเรื่องไปดูถูกการศึกษาของคนอื่นอันนี้ประชาชนคิดเอาเองแล้วกัน ว่ากลับมาที่การศึกษาอย่างเป็นทางการของรัฐมนตรีพาณิชย์พิชัยนฤภัทรพันธ์ อายุหกสิบสามปีเนี่ย จริงๆก็ด้อยกว่าการศึกษาที่ผมพูดผิดไปเมื่อวานนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์ปริญญาโทบริหารธุรกิจจาก สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตรงนี้ก็ทำให้ผม ก่อนอื่นผมก็ ไม่แน่ใจนะไม่ได้เช็คอีกทีนะพูดไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวผิดจะได้ให้อภัยกันคือว่าศศินทร์นี่มันเป็น บัณฑิตวิทยาลัยนะ ที่เรียนหลังปริญญาตรีจะโทจะเอกก็เชิญไปที่ศศินทร์นะครับ ถ้าตรีก็เศรษฐศาสตร์ที่จุฬาแต่ถ้าเกิดถ้าเขียนตามนี้ที่ผมเอามาจากวิกิพีเดียเนี่ยมันมันกลั้วไปด้วยกัน ก็หมายความว่าศศินทร์ให้ปริญญาตรีด้วยอันนี้ไม่แน่ใจไม่ทราบขออภัยผมควรจะเช็คได้แน่ใจเช้ามืดวันนี้แต่เมื่อคืนไม่ได้เช็คเตรียมเรื่องอื่นไว้เพียบเต็มจอนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปทั้งชั่วโมงจะได้เข้าใจสิ่งที่พูดเมื่อวานอย่างละเอียดยิ่งขึ้นแต่แก้ตอนนี้ขอแก้แก้ไขเรื่องประวัติหน่อยหนึ่งเพราะเมื่อวานเนี้ยท่านผู้ฟังที่รู้เยอะเยอะ ผู้ฟังมากจังเลยผมมีความรู้สึกว่า <laughs> เวลาผู้ฟังมากเราจะมีทุกข์อย่างเงี้ยเวลาเราทำผิดแต่แต่ก็มีความสุขนะครับว่าผู้ฟังมีความรู้มีคุณภาพทางการศึกษาสูงผมพูดอะไรทำอะไรต้องระวังตัวไว้ด้วยอย่าทำให้เก่งนะครับไม่เป็นไรครับเป็นสื่อผิดแล้วแก้ได้ แล้วสบายใจทำงานต่อ เพราะฉะนั้นคุณพิชัยนฤทธพันธ์เนี่ยก็จบ จุฬาแล้วกันนะครับส่วนจะตรีจากเศรษฐศาสตร์จุฬาหรือบัญชีอะไรไม่รู้นะแต่ว่านี้เขาบอกว่าทั้งตรีและโทจบจากศศินทร์ ก็เอาตามนี้แล้วกันจบจุฬา จึงไม่มีประสบการณ์ในการศึกษาจากต่างประเทศอันนี้ก็ขอทำฟุตโนตให้ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปบอกไอ้คนนี้จบในคนนี้จบนอกใครเก่งใครดีกว่ากันใครจบไม่จบสำหรับผมแม้ว่าจะ ได้ต่อสู้ชีวิตเพื่อคุณภาพทางการศึกษาของตัวเองจนถึงขั้นที่เรียกว่ามีความสุขสุดยอด ไม่ได้แปลว่าผมเก่งหรือสุดยอดคนอื่นที่ไม่ได้เรียนอะไรที่ไหนเลยหรือเรียนในเมืองไทย ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมีวิถีต่างกันว่าต้องการอะไรก็ไปตามฝันนั้น เราอยากจะไปมหาลัยที่ดีที่สุดในโลกถ้าทำได้ก็ไปแต่ไม่ใช่เอามาข่มขู่ ต่อว่าเย้ยหยันคนอื่นเฮ้ยเอง ไม่เคยไปเรียนไอวี่ลีกไม่ใช่นะครับให้เข้าใจนะผมเป็นลูกคนจน ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปได้การศึกษาสูงอะไรที่ไหนยังไงก็ประเภทจบมัธยมปลายกลับไปสอนหนังสือพอแล้วแต่ว่าชีวิตมันพาไปมันช่วยไม่ได้มันเป็นธรรมชาติของการเดินทางของเส้นทางของชีวิตทุกคน มันเมื่อมีการศึกษาตามฝันที่ไหนก็ได้เราก็มีความสุขแต่ไม่ใช่เอาไปต่อว่าหรือเหยียดหยามคนอื่นเย้ยหยันเสียดสีว่าเฮ้ยทำไมไม่เรียนไอวี่ลีกแล้วทำไมจบ รามทำไมไม่เรียน จุฬาแล้วทำไมจบจุฬาทำไมไม่ไปเยลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับสถานภาพทางการศึกษาในระบบนอกระบบของทุกท่านอย่างเต็มที่แต่อย่าไป เหยียดหยามกันหรือดูถูกกัน แต่เคารพกันว่าเออเขาจบจากที่นี่เขาอาจจะช่วยเราได้ในเรื่องนี้เพราะเราไม่รู้นะเหมือนกันนะผมก็จะไปคุยกับชาวบ้านว่าเออท่านใช้ชีวิตอิสระเกษตรผสมผสานพอเพียงผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เล่าให้ผมฟังหน่อยท่านไม่ได้จบอะไรเลยนอกจากป สี่ รู้มากกว่าพวกผมจบ Wharton School อะไรอีกนะขอให้คิดว่ามนุษย์เท่าเทียมกัน การศึกษาเชิญตามสะดวกที่ชีวิตแสวงหาผมคิดว่าท่านรัฐมนตรีพาณิชย์สร้างประเด็นให้เราถกเถียงกันว่า ควรหรือผมว่าไม่ควรอยู่แล้วนะครับที่เราจะมาบอกว่าเอ้ยจบอะไรมาจบที่ไหนมาทำไมจึงคิดอย่างนี้ มันเป็นเรื่องของส่วนตัวจะคิดยังไงนะครับตกลงรัฐมนตรี พาณิชย์จบจุฬา ตรีและโท จากศศินทร์พูดถึง ศศินทร์เนี่ยครับสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ของจุฬาเนี่ยก็ย้ำอีกทีว่า เขาเป็นการศึกษาร่วมหลักสูตรช่วยกันทำช่วยกันคิดช่วยกันสอนกับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของผมด้วยนะครับเพนซิลเวเนียของผมของอาจารย์วีรพงษ์รามางกูลโอของนักเศรษฐศาสตร์ในเมืองไทยอีกเพียบเลยนะครับคือพวกนักบริหารธุรกิจ Wharton School เนี่ยครับ ก็ร่วมกันพูดง่ายๆคือ Wharton School of University of Pennsylvania ร่วมกันกับจุฬาทำให้ทำงานที่ การเรียนการสอนที่ศศินทร์ที่จุฬาเนี่ยมีคุณภาพสูงงั้นจบศศินทร์ต้องยกย่องนะครับ ผมรู้จักศศินทร์ดีในยุค เริ่มต้นนะครับ หมายความว่าก่อนจะเริ่มต้นศศินทร์ ที่จุฬาอยู่ฝั่งเยื้องๆตรงข้ามกับซอยข้างๆมาบุญครองนะครับ ตรงนั้นนะมันเป็นอาคารติดกับ หอพักอาจารย์จุฬาแล้วก็มันก็มีตึกขึ้นมาอยู่ตึกหนึ่งนะครับ ตอนที่ยังไม่มีศศินทร์เนี่ยสถาบันศศินทร์เนี่ยผม เป็นลูกน้องของ ท่านผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือท่านศาสตราจารย์ดรเขียนธีรวิทย์ ซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผมก็เป็นอาจารย์ลูกน้องท่านที่นั่นด้วย อาจารย์เขียนก็ตั้งสถาบันเอเชียศึกษาที่ที่จุฬา แยกออกมาจากคณะรัฐศาสตร์แต่ตึกติดกันอยู่แล้วก็ทำงานจนกระทั่งการศึกษาด้านเอเชียเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมา จนอาจารย์เขียนธีรวิทย์มีบารมี ผมเป็นเด็กใหม่ไปเป็นอาจารย์แกก็ชอบชอบผมเพราะว่าผมเป็นเด็กสุพรรณแกเป็นคนเมืองกาญ เนอๆเหมือนกันแล้วก็เรื่อยๆเฉยๆเป็นลูกทุ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแล้วแกก็ไม่ถือตัวแกก็เลยหนีบผมเป็นลูกน้องนะ ไปไหนไปด้วยก็มีโครงการจะสร้างเขาเรียกว่า International House เอ่อ เป็นเหมือนกับเป็นอาคารหอพักที่พักนานาชาติของจุฬา เพื่อที่จะให้นักวิชาการทั่วโลก มาสอนมาวิจัยที่กรุงเทพที่จุฬาเนี่ย ได้มีที่พักเหมือนกับเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดย่อมๆอยู่เขาเรียกว่า International House ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นความฝัน หาทุนมาได้จากนักธุรกิจส่วนหนึ่งผมรู้จักประชุมกัน เป็นปีหลายปีแล้วแล้วก็อาจารย์เขียนก็จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นหลายครั้งทุกครั้งแกก็จะเอาผมไปด้วยถูกใจกันเพราะผมรับใช้ท่านท่านอย่างซื่อสัตย์เป็นเด็กพูดเหนือด้วยกันประมาณนั้นนะครับแล้วผมก็ชื่นชมท่านมาตั้งแต่ผมเรียนหนังสือแล้วมันไปไหนไปด้วยผมก็จะรู้ว่าโครงการ International House เนี่ยต้องการเงินสนับสนุนจากญี่ปุ่นมันมีมูลนิธิศาสนาอะไรที่ญี่ปุ่นอ่ะ ไปคุยกันหลายครั้งเวลาผมไปตังก็ไม่ค่อยมีนะครับที่จะไปเช่าโรงแรมดีๆแยกสองห้องผมจะนอนห้องเดียวเตียงข้างๆอาจารย์เขียนนะครับเวลาแกเปลี่ยนเสื้อผ้าผูกผ้าขาวม้าผมก็จะเห็นหมดเราจนเราลำบากเป็นอาจารย์จุฬาไม่มีทุนแต่จะสร้าง International House ในสุดก็ล้มเหลวมันไม่ได้ก็เลิกไปนะครับ นะที่ที่ควรจะเป็น International House เป็นความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยตังไม่พอ ก็เลิกไปที่นั้นแหละครับอาคารอาคารที่มีอยู่เนี่ยก็เลยกลายเป็นสถาบันศศินทร์สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์คำว่าคำว่าสถาบันบัณฑิตมันก็เป็น graduate school อยู่แล้วนะสอนหลังปริญญาตรีเป็นต้นไปนะครับ อันนี้เราเกร็ดให้ฟังเพลินๆเท่านั้นนะไม่มีอะไรนักหนาแต่ให้ทราบว่า เวลาผมล้มเหลวในฐานะลูกน้องท่านศาสตราจารย์เขียนธีรวิทย์ผู้ก่อตั้งสถาบันเอเชียศึกษาและพยายามจะสร้าง International House สำหรับนักวิชาการต่างชาติมาพักกันฟรีๆหรือถูกๆเนี่ยมันล้มเหลวเขาก็เลยอาคารนั้นนั่นแหละครับกลายเป็นอาคารแรกของสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ ก็ เป็นด้วยประการฉนี้ครับ ขออภัยที่คุยเรื่องนี้ยาวที่เอามาปะต่อประวัติของท่านรัฐมนตรี พิชัยนฤปทพันธ์กันนะครับเดี๋ยวจะนี้เรามาถึงเรื่องที่มัน เนื้อหาจริงๆแห่งความทุกข์ของการพูดของท่านรัฐมนตรี พิชัยนฤปทพันธ์นะครับ คือเวลานักการเมืองพูดและให้ประชาชนเป็นทุกข์ผมคิดว่ามันเป็นการกระทำที่มิบังควรนะผมต้องการความสุขจากการพูดของท่านท่านจะทำหรือไม่ทำอะไรพูดให้ผมมีความสุขหน่อยนะครับ พอพูดแล้วทำให้ผมมีความทุกข์เนี่ย มันก็ต้องคุยกันหน่อยเพราะเราก็แก่แล้วเราก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยไปต่อว่าอะไรกันยังไง ทวนอ้างคำพูดอีกทีอันนี้ลอกมาจากข่าวสดถ้าผิดถูกอะไรก็ไปขอโทษผมแหละนะครับแต่ว่าโอเคมันคงไม่ผิดหรอกนะ คุณสุทธิชัยหยุ่นเขาก็ทำอยู่ เมื่อวานซืนผมก็ดู เมื่อวานนะผมก็ดูแกนะเพราะแกทำละเอียดในมุมมองของผู้ว่าแบงก์ชาติผมจะมีความละเอียดในมุมมองทางหนังสือที่ผมอ่านนะครับ คุณพิชัยนฤพทพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์พูดว่าผมยังงงอยู่ว่าผู้ว่าแบงก์ชาติออกมาพูดในเชิงว่าประเทศไทยไม่ต้องไปมุ่งเน้น จี ดี พี มากผมไม่รู้ท่านเรียนจบมาจากที่ไหน ตรงเนี้ยมันทำให้ผมมีความทุกข์ว่าเอองั้นก็ไปเช็คซิว่าใครเรียนสูงกว่าใครไหนๆจะเอา มาเกทับกันเรื่องการศึกษาซึ่งผมไม่นิยมความคิดแบบนี้อยู่แล้วเพราะมันไม่ถูกยิ่งเราเรียนมาปริญญาสูงแบบเนี้ยมหาลัยที่ดีเราควรจะหยุดพูดเดี๋ยวก็จะหาว่าเอามาคุย มันแค่เป็นความภูมิใจของเด็ก เอ่อบ้านนอกคนหนึ่งเท่านั้นแต่อย่าไปทับเกทับว่าเฮ้ยจบมหาลัยอะไรไม่ได้นะครับ มันท่านรัฐมนตรีพิชัยนฤปทพันธ์ ไปว่าท่านผู้ว่าเรื่องการศึกษาจากที่ไหนเนี่ย ไม่ได้ ผิด สองท่านนี้เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าเราใครอายุเท่าไหร่เรียนจบที่ไหน เคารพ ความเป็นมนุษย์ให้มันเท่ากันรวมทั้งนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ต้องเท่ากับพวกเราทุกคนต้องอย่าไปดูถูกท่านว่าเป็นลูกคนรวยเลยเพราะฉะนั้น มนุษย์ต้องเท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นการไปต่อว่าว่าเอ้ยเรียนมาจากไหนเงี้ยอันนี้ไม่ถูกนะครับ นะแล้วก็นอกนั้นก็พูดว่า เหมือนท่านผู้ว่าแบงก์ชาติพูดเหมือนคนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเป็นวิธีคิดที่ผิดปกติซึ่งนี้ผมแย้งไปแล้วเมื่อวานเดี๋ยววันนี้จะลงรายละเอียดนะครับวิธีคิดของท่านผู้ว่าน่ะปกติเป็นความคิดที่อัดแน่นไปด้วยประสบการณ์ทางวิชาการและความรู้จริงๆเป็นทางออกที่ท่านเสนอท่านไม่ใช่ผู้มีอำนาจในการที่จะบังคับทิศทางเศรษฐกิจของประเทศนอกจากความคิดอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีทุบท่านทิ้งได้เลยไม่ชอบก็เปลี่ยนได้เลยเชิญตามสบายนะครับแต่ประเทศชาติทั้งโลกเนี่ยเขาจะเคารพความเป็นอิสระของธนาคารชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านรัฐมนตรีพูดจึงทำให้ประชากรในประเทศไทยที่คิดมากอย่างผมเนี่ย มีความทุกข์นะครับ ท่านอาจจะไม่แคร์ว่าเฮ้ยเองมีความทุกข์ก็ไปแก่แล้วเดี๋ยวเองก็ตายก่อนแล้วแต่ท่านจะว่าอะไรกับผมที่ผมทุกข์มากอันนี้ครับนะ ท่าน จะทำนโยบายแค่ให้คนมีความสุขมันไม่ได้นี่รัฐมนตรีพาณิชย์พูดอย่างเงี้ย ไปว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยว่าเฮ้ยคุณจะทำนโยบายแค่ให้คนมีความสุขมันไม่ได้ อ้าวทำไมว่างั้นล่ะนะครับท่านอธิบายต่อนะครับเพราะถ้าคนไม่มีเงินไม่มีรายได้เพิ่มคนจะไม่มีความสุขได้คนจะมีความสุขได้ยังไงแปลว่าวิธีคิดหรือปรัชญา ทางเศรษฐศาสตร์ของท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยคือเงิน เท่านั้น ที่จะทำให้เกิดความสุข มีเงินมากก็สุขมากอันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมใช่ไหมครับถ้าพูดกันแบบนี้ เป็นความคิดที่ผิดผมก็พูดว่าผิด ผิดไปจากความคิดปรัชญาพื้นฐานของสังคมไทย สังคมพุทธและเศรษฐกิจพอเพียง หมายความว่าชีวิตเราเนี่ยมีความสุขด้วยความพอเพียง รวยก็รวยอย่างพอเพียง จนก็ใช้ชีวิตให้มันพอเหมาะพอควรและขยันขันแข็งทำให้ชีวิตอิ่มเอิบอย่างพอเพียง แต่จะมาบอกแบบรัฐมนตรีพูดอย่างเงี้ย เฮ้ยคนเราจะมีเอาแค่มีความสุขธรรมดาไม่ได้ต้องมีเงินถ้าไม่มีเงินไม่มีความสุขอันนี้ไม่ได้ผิด แต่ก็ไม่ผิดถึงขนาดศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้พ้นตำแหน่งนะครับ มันผิดไปจากปรัชญาชีวิตของผมและคนจำนวนมาก ที่ไม่ได้รุ่งเรืองมั่งคั่งเหมือนท่านนะครับเราหาความสุขได้จากการอยู่เฉยๆผมก็มีความสุขจากการทำวิทยุนะครับเนี่ยจบ หนึ่งชั่วโมงผมก็ได้แล้วนะสองพันนะครับ เดือนผมก็มีรายได้สามสี่หมื่นเฮ้ยพอแล้วนะครับเหลือเฟือเดือนนี้ยังเหลือสองหมื่นสามหมื่นใช้ไม่หมดหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านอย่ามาวางมาตรฐาน แถมไปต่อว่าคนที่คิดว่าผิดอีกนะฮะว่าความสุข ไม่จำเป็นต้องมีเงินอย่างเดียวนะครับมันมีอย่างอื่นด้วยอันนี้ก็เถียงกันได้นะครับท่านรัฐมนตรีไม่ต้องมาโกรธกันนะครับท่านคิดว่าเงินเท่านั้นที่จะบันดาลให้เกิดความสุข แต่ถ้าสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ยุคที่ผมเป็นเด็ก สองพันห้าร้อย นั่นนะครับช่วงนั้นนะครับ บวกลบ สองพันห้าร้อย ก่อนที่จะมาถึงจอมพลถนอมเป็นผู้นำเผด็จการเนี่ย คำขวัญก็คืองานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขแบบนั้นรัฐบาลนี้ไม่ต้องการให้ท่านรัดเข็มขัดแต่ต้องการให้ท่านประหยัดนะ ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวงานคือเงินเงินคืองานบรรดาสุขอันนั้นยังมีความหมายที่กลมกล่อมกว่าทำงานแล้วก็ได้เงินไม่ใช่แบมือเขาแจกมาหมื่นบาท มันความคิดทางเศรษฐศาสตร์ของรัฐบาลชุดนี้นำโดยรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยมันสวนทางกับปรัชญาชีวิตที่งดงามของผมนะครับ ท่านก็ไปสู้คนอื่นแล้วกันผมไม่สู้ท่านหรอกครับผมก็แค่ไม่โหวตให้ท่านเท่านั้นเองนี่คือความทุกข์ตอนนี้ผมจะกลับมาคุยเรื่องที่ ยังไม่มีใครพูดถึงกันให้ละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับ คือท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่อยากให้คิดกันแต่เรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นหนทางเดียวนะครับคืออย่าไปไล่ล่า จี ดี พี กันให้มันมากนักหรือ Gross Domestic Product หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติคือการเติบโตทางเศรษฐกิจให้มากนัก นะเมื่อรัฐมนตรีฟังแป๊บหนึ่งก็ก็แย้งเลยว่าไม่ได้เราจะต้องเติบโตทางเศรษฐกิจคิดแบบผู้ว่าเนี่ยมันผิดแต่ผู้ว่าเหตุผลของท่านผู้ว่าที่ไปบรรยายในที่ประชุมแห่งหนึ่งนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องลดหนี้ครัวเรือนเราจะต้องให้การกระจายรายได้ไม่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ผู้ที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจคือผู้ผลิตสินค้าอุตสาหกรรมนักธุรกิจใหญ่ๆมันจะได้ไป เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือมันจะเป็นเขาเรียกว่ากระเซ็นกระสายนักเศรษฐศาสตร์จะเรียกว่า trickle down economic ก็คือว่าเราเป็นลูกจ้างที่ไหนที่เขารวยๆนะเขาจะแบ่งให้เราเป็นเงินเดือนค่าจ้าง โอ ที นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าไม่มีบริษัทใหญ่ๆเราก็ไม่มีงานทำมันเศรษฐกิจเนี่ยมันกระจายลงไปลงไประดับล่างๆ trickle down เหมือนกับน้ำก็ค่อยหยดกระเซ็นกระสายลงไป มันไม่พอไงวิธีคิดของท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคือว่ามันจะต้องไม่ต้องห่วงคือไม่ต้องไปไล่ล่าความเติบโตทางเศรษฐกิจมากจนกระทั่งลืม คนส่วนใหญ่ของประเทศที่ได้ส่วนแบ่งจากการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยน้อยและยังเป็นหนี้ครัวเรือนอยู่อันนี้สอดคล้องกับรัฐมนตรีพาณิชย์อย่างหนึ่งก็คือว่าห่วงเรื่องหนี้ครัวเรือน โอเคผมให้ประเด็นนี้เขาถกเถียงกันต่อไปมีนักเศรษฐศาสตร์ออกมามีอาจารย์ไพพลคุ้มทรัพย์ที่เพื่อนนักเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ส่ง คลิปไลน์มาให้ผมดูนะครับท่านผู้ฟังไปดูเองเลยกันผมจะใช้เวลาที่เหลือ มาโฟกัส หนังสือ ที่อ่านมาแล้วคิดว่าควรจะอ่านกันต่อไปนะครับก็คือหนังสือที่พูดถึงเรื่อง การเติบโตทางเศรษฐกิจมันมี limit อันนี้อธิบายไว้เมื่อวานแล้วนะครับว่ามันเป็นผลงานการวิจัย ของคณะนักวิจัยที่รับค่าจ้างหรือว่าโครงการทำงานวิจัยจาก Club of Rome เป็นกลุ่มนักธุรกิจเอกชนปัญญาชน ที่เขารวมตัวกันคิดในเรื่องเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยว่าเขาจะควรจะทำกันยังไงมันก็จะออกมาเป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งแล้วก็ตีพิมพ์ ออกมากลายเป็นรูปเล่มของหนังสือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับที่เรียกว่า Limit to Growth นั่นเองอันนี้ตามเอาปกไม่ขึ้นจอหน่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีหลังจากไม่เติบโตทางเศรษฐกิจแล้วมันจะมีอะไรนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผมจะโฟกัสมาที่ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แล้วก็ฉบับเวอร์ชันสามสิบ ปีให้หลัง สองพันสี่ ว่ามันมีข้อสรุปอย่างไรและมีคำคมที่เอาไปคิดต่ออย่างไรในเวลาที่เหลือนะครับข้อสรุปพูดไปเมื่อวานนี้คือว่า ถ้ามนุษย์ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ จัดการทรัพยากรธรรมชาติไม่ยั่งยืน ก็จะทำลายสิ่งแวดล้อมมหาศาล เพื่อจะผลิตสินค้าของขายหรือเพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ ยิ่งเติบโตก็ยิ่งเจ๊งล่มสลาย เพราะว่าสิ่งแวดสิ่งแวดล้อมจะถูกทำลายจนเกือบหมดสิ้น ทรัพยากรก็จะไม่เหลือ มนุษย์ก็จะลดการเติบโต การเพิ่มพลเมืองก็จะไม่มีนะครับ แล้วมนุษย์ก็จะถึงจุดที่เศรษฐกิจไม่สามารถจะเติบโตได้อีกต่อไป อันนั้นจะเป็นจุดที่หลังจากการเติบโตหยุดลงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผมอาจจะพูดง่ายนะครับ แต่ทบทวนเป็น background ให้ ขอแปลบางส่วนของบทนำในหนังสือนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่มันแบบ เผื่อจะได้อะไรที่มัน <laughs> ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่า limit to growth หรือการ ที่บอกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นมันมีข้อจำกัดเนี่ย แล้วก็กลายเป็นชื่อหนังสือ Limit to Growth ที่จริงเป็นงานวิจัยที่ทำให้กับ Club of Rome ออกมาเป็นหนังสือที่เราอ่านง่ายขึ้นนะครับ เล่มซ้ายมือนะเล่มแรกนะครับ ก็จะแปลอย่างนี้นะครับว่า Limit to Growth หรือการที่ วิจัยใช้คอมพิวเตอร์โมเดลสรุปได้แล้วว่าการเติบโตนั้นมีความจำกัด ไม่ต้องไปรีบเติบโตกันมาเดี๋ยวมันจะเจ๊งกันเร็วนะครับ เศรษฐกิจจะล่ำย่ำแย่สวัสดิภาพมนุษย์จะเสื่อมโทรมตอนนี้ก็เหมือนรวยใช่ไหมครับในที่สุดก็จะเสื่อมโทรมทรัพยากรธรรมชาติหายหมดนะครับเหมือนสร้างเขื่อนแล้วป่าสักหายนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น Limits to Growth หรืองานวิจัยชิ้นนี้ขอร้องให้มนุษย์ ร่วมกันสร้างนวัตกรรมสังคมพื้นฐานสำคัญเชิงรุกอย่างแข็งขันเป็น proactive ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี วัฒนธรรมและสถาบัน เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงการเพิ่มสูงขึ้นของรอยประทับทางระบบนิเวศ โดยฝีมือมนุษย์จนเกินขนาดไปกว่าที่ดาวเคราะห์โลกจะมีขีดความสามารถรับได้ผม เดาแล้วกันนะครับ ว่าน่าจะมีคนแปลแล้วนะครับ ผมไม่ทราบนะขออภัยด้วยนะครับ ผมก็จะอยู่ในหนังสือของผมเท่านั้นเองลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมแปลเฉพาะ คำคมที่ติดใจผมคือว่า ขอร้องนะ อย่าทำลายสิ่งแวดล้อม อย่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้ว แล้ว เราจะต้อง จัดการทำงานกันร่วมกันมีนวัตกรรมมีอะไรใหม่ๆทางเทคโนโลยีวัฒนธรรมและโครงสร้างสถาบัน จะได้พัฒนาแบบค่อยๆไป หลีกเลี่ยงการเพิ่มสูงขึ้นของความรุนแรงการทำลายระบบนิเวศโดยมนุษย์ด้วยกันเอง มันทำลายซะจนโลกรับไม่ได้ โลกก็เละนะครับเนี่ยคือแปลได้อย่างนั้น อีกตอนหนึ่งนะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ When industry decline ผมแปลเป็นไทยดีกว่านะครับ แปลเป็นไทยได้ก็คือว่า เมื่อ อุตสาหกรรม ถดถอยตกต่ำสังคมไม่สามารถรองรับการเพิ่มปริมาณการผลิตเพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อีกต่อไป ได้มากขึ้นมากขึ้นอย่างยั่งยืนได้ ทั้งเรื่องอาหารบริการและการอุปโภคบริโภค เมื่อภาคการผลิตในระบบเศรษฐกิจเหล่านั้นหยุดการเติบโตจำนวนประชากรก็หยุดการเติบโตตามไปด้วย การยุติการเติบโตทางเศรษฐกิจอาจจะมีได้หลายรูปแบบ อาจจะเป็นแบบพังคลืนทลายลงมาอย่างฉับพลัน ควบคุมไม่ได้นะ ควบคุมไม่ได้ทั้งด้านการลดต่ำของจำนวนประชากรและการลดลงของระบบดูแลสวัสดิการของมนุษย์ หรืออีกนางอีกทางหนึ่งก็อาจจะเป็นการค่อยๆปรับตัวไปอย่างนุ่มนวลของมนุษย์ให้อยู่ร่วมกันได้กับขีดความสามารถของดาวเคราะห์โลก World สาม หรือ World สาม เป็นโมเดลคอมพิวเตอร์ที่วิจัยงานนี้ออกมานะครับเหมือนกับว่า เราจะมีโลก รุ่นที่สามนะประมาณนั้นแต่อันนี้เป็นชื่อโมเดลคอมพิวเตอร์นะครับที่เรียกว่า World สามนะถ้าเกิดท่าน search คำว่า World สามอาจจะเจอก็ได้เพราะมันคำที่ popular อยู่ในยุคหนึ่งนะครับ เหมือนกับโลกยุคสามยุคที่หยุดการเติบโตแหละนะครับแต่มันเป็นชื่อโมเดลคอมพิวเตอร์ที่เขาใส่ข้อมูลแล้วก็เขย่ามันออกมาเป็นงาน Limit to Growth เนี่ยครับ World สาม หรือ World สาม หรือโลกสามคือโลกไม่ใช่โลกที่สามนะโลกหมายเลขสาม โลกยุคสามคือโลกที่ยุติการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบนุ่มนวลตามต่อด้วยช่วงเวลาอันยาวนานที่มนุษย์มีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีระบบสวัสดิการสร้าง และเพิ่มพูนความสมบูรณ์พูนสุข ในระดับสูงในชีวิตนะครับ ไอ้ World สาม เนี่ยครับท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่จะจบรายการนะครับ ผมจะสรุปอย่างนี้ว่าไอ้ที่พูดมานี้มันเหมือนกับฟุ้งเฟ้อเพ้อฝันมันยาวมันมองไม่เห็น มันเป็นโมเดลคอมพิวเตอร์มันเป็นงานวิจัยแต่มันก็ยาวนานมาตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดสองแล้วนะครับแล้วก็สั่นสะเทือนโลกเศรษฐศาสตร์อยู่ มากในยุคนั้นก็มีการถกเถียงเฮ้ยไม่เห็นด้วยเราเราไปได้ทำลายสิ่งแวดล้อมให้ พอเหมาะพอควรอะไรแบบนี้สิ่งแวดล้อมเราจะมี carbon trade นะมีการปลูกต้นไม้ซึมซับอากาศพิษอะไรต่างๆแล้วก็ไปคิดเงินกันประเทศอุตสาหกรรมก็ไปจ่ายเงินประเทศที่ปลูกต้นไม้นะอันนี้เป็นเรื่องของ วิธีคิดแบบตะวันตกว่าไม่เป็นไรทำลายสิ่งแวดล้อมต่อไปเดี๋ยวไปจ่ายเงินให้กับประเทศที่รักษาสิ่งแวดล้อม วิธีคิดแบบนี้ไม่ใช่โลกหมายเลขสามไม่ใช่ World สาม ไงครับ แต่พอมามีข้อเสนอว่า ไม่ต้องรีบเติบโตเพราะการเติบโตมันมีข้อจำกัดของมันเนี่ย นักเศรษฐศาสตร์ก็ฮือฮากันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่อยมาทุกวันนี้ก็ยังคิดกันอยู่แต่ข้อโต้แย้งยังอยู่ จุดอ่อนตรงนี้ผมอธิบายได้นะครับว่าคือมันไกลมันมองไม่เห็นผมว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังรัฐมนตรีทั้งหลายรัฐบาลชุดนี้ก็อาจจะมองไม่เห็น หรือว่ามองไม่เห็นประโยชน์ของการทำงานระยะยาวเพื่อให้โลกยั่งยืนให้ประเทศไทยยั่งยืนเราต้องการระยะสั้นเราต้องการสร้างเขื่อนเราต้องการลดดอกเบี้ยเราต้องการขายของเยอะๆเราต้องการให้มีงานทำหนี้ครัวเรือนเพราะเราขอทำลายสิ่งแวดล้อมกัน ก่อนไม่เป็นไรนะอะไรแบบนี้นะครับ อากาศไม่เป็นไรน้ำเสียเดี๋ยวเราจัดการ เดี๋ยวเราขอ ตัวเลขเพิ่มทางเศรษฐกิจการในการเติบโตไปก่อน นักวิชาการจึงเตือน นักวิชาการสายนี้นะครับ สาย Limits to Growth จึงเตือนบอกว่าเอ้ยการเติบโตมันมี ข้อจำกัด ทางออก ที่จริงทางออกมันมีสองทาง แล้วก็นักวิจัยชุดนี้เขานุ่มนวลนะครับเขาเข้าใจมนุษย์ดื้อมนุษย์ก็จะเติบโตเขาเพียงแต่บอกว่าถ้ามันถึงจุดที่เติบโตไม่ได้แล้วเนี่ยครับเรียกว่าเป็น the end of growth เนี่ย มันก็เกิดโลกอาจจะเรียกว่าโลกยุคสามตามโมเดลคอมพิวเตอร์นี้ก็คือว่า โลกไม่เติบโตแล้วนะ มันจะอีกกี่สิบร้อยปีผมไม่ทราบนะครับเนี่ยคนจึงมองไม่เห็นเพราะมันไกลเกินไป แต่ต้อง กลัวหน่อยนะครับว่าเศรษฐกิจเติบโตเร็วไม่ดี เติบโตช้าดี เติบโตมากไม่ดี เพราะว่าโลกจะสลายเรื่องสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทั้งหมด นะแล้วบั้นปลาย ก็จะจบลงจะเป็น the end of growth มนุษย์จะไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ ประชากรโลกมนุษย์ก็จะถอยลงมา จะไม่ผลิตประชากรจะไม่แต่งงานจะไม่มีลูกมาก เพราะว่ามันรองรับไม่ไหว ทรัพยากรมันหมด สิ่งแวดล้อมมันเละเทะ ก็จึงเป็น the end of growth ก็เกิดโลกยุคสามโลกยุคสามเนี่ยมันงดงามในแง่ที่ว่าโลกยุคสามผมพูดอย่างคร่าวๆ หมายถึงโมเดลคอมพิวเตอร์ World Tree นะครับ มนุษย์จะมีความสุขมากขึ้น ประชากรน้อย สิ่งแวดล้อมอาจจะต้องได้รับการฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติ มันลำบากนะ มันหายไปหมดแล้วใต้ดินเนี่ยครับ แต่ว่าชีวิตฟื้นฟู มนุษย์มีจำนวนจำกัดลงจำนวนประชากร ก็จะมีระบบสวัสดิการสร้างและเพิ่มเพิ่มเพิ่มพูนความสุขสมบูรณ์ระดับสูงในชีวิตดูประโยคท้ายของข้อความบนจอนะครับ World Three เนี่ย ถ้า disruption กันก็คือว่ามนุษย์ไม่สนใจแล้วให้มันจบก่อนจะเกิด World Three จบการเติบโตมนุษย์ก็ทำลายกันไปอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็อยากจะเติบโตเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้คือการทำลายโลกอย่างฉับพลันนะครับ แต่ถ้าทางออกที่นุ่มนวลก็คือ orderly end ให้การเติบโตมันหยุดอย่างนุ่มนวล แล้วยุคการเติบโตหยุดไม่มีการเติบโตอีกต่อไปแล้ว ทางเศรษฐกิจก็จะตามไปด้วยช่วงเวลาอันยาวนานของความสุข สมบูรณ์สวัสดิการในชีวิตของมนุษย์ อย่างแบบ high human welfare relatively high นะครับ ตรงเนี้ย <laughs> เวลาผมอ่านหนังสือเล่มนี้มีความสุขเออมีความสุขนะ แต่มันอีกห้าร้อยห้าสิบปี หรือสองร้อยปีข้างหน้าเนี่ยนักการเมืองเขามองไม่ออก ผมมองออกเนื่องจากผมหลงไหลในความคิดอันยั่งยืน และผมไม่จำเป็นจะต้องแลกความสุขจากโลกแบบนี้ เพราะมันจะเป็นลูกหลานผมในอีกสองสามร้อยปีข้างหน้า ถ้าเรามีผู้นำทางการเมืองมี vision วิสัยทัศน์ไกล ซึ่งตอนนี้ไม่มีนะครับ มองโลกอีกสองร้อยปีข้างหน้าเพื่อลูกหลาน ก็ต้องหยุดยั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างฉับพลันรวดเร็ว เพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะปกป้องสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ จึงบอกให้กลับไปอ่านหนังสือที่ อาจจะคนลืมไปแล้วนะครับผมไม่ลืมหรอกเพราะมันอยู่บนหิ้งผมนะแล้วผมก็จะเตือนตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เราไม่ร่ำรวยไม่มั่งคั่งเพราะว่าเราไม่เติบโตเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บกระเจี๊ยบข้าวโพดมากินวันละฝักสองฝักนั่นแหละนะครับส่วนข้าวผมซื้อเอา เอาละครับเวลาของรายการโลกยามเช้าวันนี้น่าจะพอประมาณนี้นะครับ ไปเถียงกันต่อ จะไปเชื่ออะไรกับผมเป็นนักจัดรายการธรรมดานะครับนักเศรษฐศาสตร์นั่นแหละเอาไปเถียงกันต่อเพราะประเด็นเรื่องการเติบโตมันมี limit เนี่ย ต้องเอามาเถียงกันจริงๆ ไม่เชื่อนักการเมืองจะฟังหรอกครับเพราะว่าชีวิตเขาสั้นช่วงสี่ปีสี่ปีสี่ปี ชีวิตเราและลูกหลานเราเนี่ยมันสี่ห้าร้อยปีข้างหน้าถ้าคิดได้อย่างนั้นนะ จะเลือกตั้งพรรคเดียวที่คิดแบบนี้มาทุกครั้งเสมอไปไม่เชื่อลองดูนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ